สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการเก็บกาแฟที่สามารถยืดอายุการใช้งานและรสชาติให้ยาวนานขึ้น จะมีข้อดียังไงและทำยังไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกวันนี้จะเห็นว่าการเก็บกาแฟแบบแช่แข็งเนี่ยเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าในคาเฟ่ก็เริ่มมีมากขึ้น ตามคาเฟ่เนี่ยก็จะเริ่มจากปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Sub Zero จากเมลเบิร์นนะคะ ได้เปิด pop-up แล้วก็เสิร์ฟกาแฟแบบ frozen ทั้งหมดในร้านนะคะ และนำกาแฟจากหลายๆที่มาเสิร์ฟขายนะคะ ทำให้เป็นเทรนด์มากขึ้นในประเทศออสเตรเลียนะคะ แม้แต่ในร้านเราเองนะคะ ก็จะมีพวกกาแฟ Best of Panama แล้วก็ ninety Plus นะคะ มาเสิร์ฟเป็น Exclusive Coffee ไปนะคะ และอีกร้านนะคะที่เป็นเจ้าความคิดนี้และขาดไม่ได้เลยก็คือ Ona Coffee นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหลักหรือร้าน เซเว่น ซี บี ดี ที่อยู่ในเมือง และใช้กาแฟ Ona Coffee นะคะ จะเสิร์ฟกาแฟ Single Origin ทั้งหมดเป็นกาแฟ Frozen ค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บอยู่ระหว่างประมาณ ลบสิบแปด ถึง ลบยี่สิบ ดีกรีค่ะ ทอมฟิตเคยกล่าวไว้ว่า หนึ่ง วันของกาแฟที่เก็บในช่องแช่แข็งอุณหภูมิ ลบสิบแปด ถึง ลบยี่สิบ องศาเนี่ย จะเท่ากับ เก้าสิบ วันของกาแฟที่เก็บในอุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศา ฉะนั้นก็แปลว่ากาแฟของเราก็จะเก็บได้เป็นปีๆค่ะ และในทุกถุงของกาแฟที่เราซื้อมาค่ะ จะมีสเปซที่ว่าง ซึ่งเมื่อเราเปิดปิดใช้งานเข้าออกบ่อยๆ ก็จะมีออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนเนี้ยจะทำให้เกิดการออกซิไดซ์และทำให้กาแฟของเราค่อยๆเสื่อมคุณภาพลงค่ะ ทีนี้กาแฟแต่ละยี่ห้อที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันของแพ็กเกจออกไป ไม่ว่าจะเป็นถุงแบบเล็ก ถุงแบบใหญ่ เป็นกระป๋อง หรือไม่ว่าจะมาในแพ็กเกจจิ้งแบบไหนก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีรูนะคะ ซึ่งรูเนี้ยมันคือรูวาล์ว ซึ่งถามว่ามีไว้ทำไม ก็คือว่าเวลาที่เราคั่วกาแฟเสร็จแล้วเนี่ย กาแฟมันจะมีการปล่อยแก๊สออกมาหลังการคั่วนะคะ คือถ้าไม่มีรูจะทำให้แก๊สเนี่ยถูกอัดอยู่ในถุง แล้วก็จะทำให้ถุงบวมป่องออกมานะคะ หรือว่าบางทีก็มันก็จะระเบิดออกมาได้ กาแฟแพงๆบางตัวของบางโรงคั่วเขาก็จะไม่มีรูนะคะ หรือมีรูเขาก็จะปิดรูไว้เพื่อชะลอการระเหยของอโรมานะคะ เพราะว่าพวก floral note เนี่ยจะระเหยไปเร็วนะคะ ฉะนั้นเขาอยากเก็บให้ถึงมือลูกค้าให้นานๆนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีรูหรือปิดรูไว้นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะมีวิธีการเก็บแบบไหนบ้างนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานที่สุด ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ว่าควรเก็บตอนไหนนะคะ เราจะต้องรู้ว่ากาแฟที่อร่อยมันอยู่ตรงไหนของแต่ละโรงคั่วนะคะ ส่วนใหญ่คั่วเข้มและคั่วกลางจะอยู่ที่หลังคั่ว เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ส่วนกาแฟที่คั่วอ่อนจะอยู่ที่หลังคั่ว สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน หรือ สิบสี่ ถึงประมาณ สามสิบห้า วันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องแวคคูม ก็คือเครื่องที่ใช้ดูดสุญญากาศอาหารทั่วไปนะคะ อย่างที่สองก็คือถุงสำหรับแวคคูมโดยเฉพาะนะคะ การใช้วิธีนี้ข้อดีก็คือเราสามารถแบ่งเก็บกาแฟได้เป็นเสิร์ฟเล็กและเสิร์ฟใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างที่เราทำอยู่นี้ถุงที่เรามีเล็กสุดก็คือถุงไซส์นี้นะคะ เราใส่กาแฟ สิบห้า กรัมค่ะ ซึ่งพอทำออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหลือที่ค่อนข้างเยอะเกินไปค่ะ เราก็เลยใช้วิธีตัดแบ่งครึ่งถุงนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นสองส่วนนะคะ มันก็อาจจะเสียเวลาเรานิดนึง แต่ว่าสะดวกเวลาหยิบออกมาใช้นะคะ ทีนี้เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาด้านนี้นะคะ มาซีลก้นถุงก่อนหนึ่งรอบ เพื่อให้มันเป็นปลายปิดนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ เราก็จะได้ปลายปิดด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปลายที่ไว้ใส่กาแฟนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเทรนะคะ แล้วก็เอากาแฟที่เราจะโฟรเซนทั้งหมดนะคะ มาเทใส่เทรเพื่อง่ายต่อการชั่งค่ะ จากนั้นเราก็ทำการชั่งกาแฟตามปริมาณกาแฟที่เราต้องการค่ะ อย่างเราจะใส่ประมาณ สิบห้า กรัม เราก็จะใส่เผื่อไว้นิดนึงค่ะ ก็จะใส่ประมาณ สิบห้าจุดห้า กรัมค่ะ จากนั้นนำกาแฟที่เราชั่งปริมาณที่เราต้องการแล้วไปทำการซีลและดูดสุญญากาศค่ะ เราจะเอาด้านถุงที่เป็นด้านเรียบขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะกดปุ่มดูดสุญญากาศก่อนค่ะ แล้วก็มันก็จะซีลอัตโนมัติในตัวค่ะ เราจะรออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นสัญญาณไฟก็จะหายไป แล้วเราก็จะเปิดออกมาได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราจะเขียน detail ลงคั่ว process แล้วก็ roasting date ค่ะ หรือว่าจะเขียน flavor หรืออย่างอื่นที่เราอยากเขียนเพื่อให้เราจำได้ด้วยค่ะ หรือเราจะปริ้นเป็นสติกเกอร์มาแปะบนหน้าถุงก็ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากเก็บถุงกาแฟที่เราชอบไว้ แล้วก็เอาแพ็คนี้เข้าไปใส่ในถุงอีกที แล้วก็เข้าตู้เย็นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือร้านต่างๆของออสเตรเลียที่ทำการแพ็คกาแฟแบบ frozen และขายหน้าร้านค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ฮิตกันก็คือการใส่หลอด tube ค่ะ มันก็คือหลอดวิทยาศาสตร์ แต่ช่วงนี้สายกาแฟก็จะฮิตนำมาเก็บกาแฟกันค่ะ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือหลอดนี้สามารถนำมา reuse ได้ค่ะ เมื่อใช้หมดแล้วก็สามารถเอามาเปลี่ยนกาแฟได้เรื่อยๆค่ะ มันก็จะประหยัดกว่าแบบใช้แบบแพ็ค vacuum ค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีสเกลแล้วก็กาแฟที่เราทำการเก็บไว้แล้วหลังการคั่วค่ะ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันสำหรับกาแฟคั่วอ่อนค่ะ แล้วก็จะมีหลอดนี้ค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มชั่งกาแฟค่ะ หลอดนี้จะใส่ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัม เทคนิคที่ซาซ่าและแมทธิวจากโอน่าเคยบอกกับเรา อี พี ที่เราพาไปเที่ยวคาเฟ่เมลเบิร์นนะคะ ซึ่งหลอดนั้นกำลังฮิตมากในตอนนั้น ก็คือเราจะต้องใส่กาแฟให้เต็มหลอดที่สุดนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัม เพื่อให้เหลือที่ว่างให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้ออกซิเจนและที่ว่างทำให้อากาศเข้าและกาแฟเกิดการออกซิไดซ์นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดหลอดมีที่ว่างพวกอโรมามันก็จะระเหยไปได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแปะสติกเกอร์หรือจะเขียนลงก็ได้นะคะ เพื่อสะดวกในการใช้งานครั้งต่อๆไปค่ะ จะแปะข้างๆแบบนี้หรือจะแปะบนฝาหลอดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ถ้าแปะไว้ข้างบนฝาก็จะเป็นแบบร้านโอน่าประมาณนี้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างที่บอกข้างต้นนะคะว่ากาแฟส่วนใหญ่จะมีรูวาล์วเพื่อระบายแก๊สนะคะ ฉะนั้นในข้อดีก็จะมีข้อเสียอยู่นะคะ พอเก็บไปนานๆเข้าเนี่ย กาแฟมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงนะคะ อโรมาก็จะค่อยๆระบายออกทางรูนะคะ หรือถ้าเราเอากาแฟทั้งถุงเนี่ยไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ กลิ่นในตู้เย็นก็จะค่อยๆแทรกเข้ามาค่ะ ฉะนั้นเราเลยมีวิธีแบบง่ายๆสำหรับ Home Use นะคะ ที่ช่วยได้ประมาณนึง อาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเราจะเอา marking tape หรือ scotch tape นะคะ มาตัดในขนาดประมาณพอดีพอดีกับรูนะคะ เพื่อมาแปะปิดรูไว้ค่ะ อย่างน้อยก็เพื่อให้กลิ่นในตู้เย็นเข้ามาได้น้อยที่สุดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ตู้เย็นรวมกับใส่อาหารทั่วไปนะคะ จากนั้นเราก็พยายามไล่อากาศออกจากถุงให้มากที่สุดแล้วเอาไปใส่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยชะลอการเสื่อมของกาแฟให้ได้มากที่สุดนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเพิ่มใส่ถุงซิปล็อกเพื่อป้องกันอากาศเข้าไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ จริงๆมันจะมีหลอดเล็กๆคล้ายๆหลอดดูดสุญญากาศนะคะ ก็สามารถเอามาดูดจากถุงซิปล็อกได้ค่ะ จากนั้นเราก็เอากาแฟของเราเข้าไปใส่ในถุงซิปล็อกค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ พยายามไล่อากาศออกจากถุงให้ได้มากที่สุดก็พอค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งที่ช่วยเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือเอาที่ดูดฝุ่นสำหรับเป็นเครื่องเล็กนะคะ แบบมือมาช่วยดูดอากาศออกก็ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยได้มากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นเราก็นำไปใส่ช่องฟรีซสำหรับเก็บกาแฟของเราได้เลยค่ะ นอกจากกาแฟที่คั่วแล้วเนี่ยก็ยังจะมีกรีนบีนแพงๆส่วนใหญ่ที่กิโลละหลายพันดอลเขาก็จะทำการแพ็คสุญญากาศและแช่ช่องฟรีซไว้เหมือนกันค่ะ พอเขาจะใช้ก็จะค่อยๆเอาออกมาค่ะ อย่างเช่นพวกกาแฟ ninety Plus Geisha Auction Lot หรือว่า Best of Panama หรือกาแฟที่ใช้แข่งส่วนใหญ่ค่ะ เขาก็จะนำมาฟรีซเก็บไว้ค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะเป็น green bean ของพวก อ่า ninety Plus นะคะ จะเห็นว่าสีของ ninety Plus เนี่ยค่อนข้างเข้มกว่า green bean ปกตินะคะข้อดีของกาแฟที่ทำการแช่ฟรีซไว้นะคะ นอกจากจะยืดอายุการใช้งานแล้ว เมื่อเรานำกาแฟที่แช่แข็งแล้วเนี่ยออกมาบดทันที จะทำให้การบดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผงกาแฟที่บดออกมาได้จะมีความสม่ำเสมอมากขึ้น ทำให้รสชาติมี flavor ที่ complex ซับซ้อน clean ขึ้น หวานขึ้น และรสชาติมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ ติดตามเราต่อได้ในคลิปต่อไป แล้วพบกันค่ะ